พลังระดับนี้เนี่ยมันได้เท่าไหร่กันเชียวนะ สิบเก้า เอ็ม นะครับ ตอนนี้กระโดด โอ้โห โคตรเอา อันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งเลยโอ้โห
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ Roblox วันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือเกมกระโดดแทรมโพลีนนะครับ เป็นการฝึกนะครับไปเรื่อยๆ แล้วก็แข่งเพื่อเอาเงินนะครับ มันจะกระโดดได้ไกลแค่ไหนดูดิเห็นไหมทางข้างหน้าที่ผมจะไปเนี่ยมันไกลมากเลยนู่นเลย ซึ่งเราก็ต้องทำการฝึกก่อนนี่นะโดดแทรมโพลีนเพื่อทำการให้เราแบบแข็งแกร่งเห็นไหมซึ่งเนี่ยพอเราโดดใช่ไหมตอนนี้ผมมีเงินอยู่หมื่นสี่ หมื่นสี่เป็นเงินที่สามารถซื้อรองเท้าได้ รองเท้าเพื่อเพิ่มการโดดนะครับ เมื่อกี้มันเพิ่มเท่าไหร่ เดี๋ยวดูอีกทีดิ อ่า บวกเงินนะครับ มันจะบวกเงินคูณ คูณ เอ่อ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ เมื่อกี้ โอเค แล้วก็มาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะครับ เพื่อทำให้เรา ด็อกกี้แกะ เอ้ย แปลก เพนกวิน โอ้ เอ้ย อยากได้หน้าอีโมจิร้องไห้ โอ้ ได้ไหม ได้ไหม พอก่อน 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 ทั้งนั้นนะ ไป สุ่มมันตัวที่ดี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 มาแล้ว <laughs> ไป โดดก่อน ได้เท่าไหร่วะ สามสิบสอง ต่อครั้ง ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็การแจกของเกมนี้ก็มีอยู่นะ สัตว์เลี้ยงแจกฟรี รอ สิบหก นาที คุณก็จะได้สัตว์เลี้ยงไปใช้กันแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไร เกิดใหม่ เกิดใหม่ที่ อันนี้มันบวกทีละยี่สิบ อันแรกอะเนาะ ได้รับรางวัลแข่งขันตีนๆเนี่ย โอเค เราก็ต้องโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ่า แล้วมีโลกถัดไปด้วยเห็นไหมนะ Portal ต้องการ ห้าหมื่น เยอะไหมอะ ห้าหมื่น เยอะอยู่นะ นี่พันกว่าอยู่นะครับ ผมขอสัก สองพัน ว่ามากกว่านี้ก็ได้ สองพันห้าร้อย ก่อน แล้วก็จะไปกระโดดแข่งตรงนู้นนะครับ เพื่อฟาร์มตังค์นะ เราจะมากระโดดให้ดูแค่ตรงนี้อย่างเดียว ไอ้ฟาร์มตังค์นี่น่าจะสุดๆ สุดๆไปเลยอะ ฟาร์มตังค์ ฟาร์มตังค์คือที่สุดเว้ย เกมนี้นี่เงินก็น่าจะเฟ้อพอตัว เท่าที่ผมเดานะ โอ้โห ดูไง การกระโดดของผม อ่ะ มาเลยเป็นไง อันนี้ หกสิบ กว่า ข้างหลังเนี่ยต้องการ หนึ่งหมื่น ตอนนี้อันดับของแต่ละคน หูย power หก billion นี่แม่งโหดโหดอะไรแหละ วันที่หนึ่งเอารับรางวัลดิ รออะไรอะ วันที่สองได้ตัวนี้ที่ต้องไม่ต้องซื้อ เอ้ย เป็นไง โคตรคุ้ม เกิดใหม่สักกี่รอบดีอะ เก็บตังค์มาเรื่อยๆไปเกิดใหม่ มันจะได้คูณเยอะๆ จะได้ก้าวกระโดดได้เร็วขึ้น ห้าพัน แล้วลองไปดูดิ ลองไปแข่งดูดิ ห้าพัน เนี่ย ห้าโพ ห้าโพแล้ว โอ้โห นี่ความเร็วแค่ห้าโพเลยเนี่ยนะ พี่นายห้าโพ อันดับสองเลยอะ ห้าโพอะ บึ้มนะครับ เชลเชล ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่ามันชิลไง โอ้โห เดี๋ยวสุ่มสัตว์เลี้ยงโชว์เลย กระโดดได้ไกลมากนะครับ ยอดไปเลย เฮ้ย ไอ้นั่น โอ้โห ไปไกลกว่าเราอีกอะ นู่นเลยมั้งน่ะ ไม่เห็นเลย โอ้โห นี่ไงข้างล่าง เอาไอ้นั่น ไอ้นั่นอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตัวเบคอนน่ะเห็นปะ บึบ บึบ บึบเลยอะ อะไรวะน่ะ มันโดดไปโดดกลับได้เลยเหรอ ดูดิ โหดมากเลยวะ ล้านกว่าเลยเหรอ หนึ่ง billion ชื่ออะไรวะน่ะ โคตรโหด ใกล้จะจบการแข่งขันแล้วนะครับ การแข่งขันใกล้จบลงแล้ว จบลงแล้ว ก็ สุ่มเลย รออะไรล่ะ อุ้ย โอ้ ได้แบบทั่วไปว่ะ อีกสักตัวหนึ่ง ใช่อ่ะ เฮียหมดละ หมดจบกัน เงินห้าหมื่น โหแสนหนึ่งก็โอเคฟาร์มก่อนเอาเยอะๆกว่านี้ก่อนดีกว่า อุ้ยใกล้ถึงมันจะเป็นครั้งละร้อยแล้วเราเอาโดดไกลๆไปเลยดีกว่านะครับมาเดี๋ยวมีของแจกอยู่แล้วรองเท้าคูณ หนึ่งจุดห้า คูณเงินใกล้หมื่นแล้วเว้ย นิดเดียว ไม่ใช่นี่หว่าส่วนถัดไปต้องมีเงินร้อยเอ็มกิจกรรมกิจกรรมอะไรวะช็อกโกแลตเฮ้ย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 มีกิจกรรมด้วยมันได้แต้มช็อกโกแลตว่ะเอาไปทำอะไรได้วะไม่รู้เราลองดู อ๋อมันสุ่มสัตว์เลี้ยงได้สัตว์เลี้ยงช็อกโกแลต มันฝึกได้ไหมอ่ะตรงนี้มีที่ฝึกว่าเฮ้ยมีเหมือนกันนี่ว่ะมาคุ้มเลยดิกิจกรรมช็อกโกแลตดิอ๋อ เอาละเอาละเอาละโลกช็อกโกแลตอันนี้สัตว์เลี้ยงมันอยู่ในโลกช็อกโกแลตปะล่ะน่าจะต้องไปสุ่มสัตว์เลี้ยงที่เป็นช็อกโกแลตมาเดี๋ยวเราขออนุญาตสุ่มสัตว์เลี้ยงเพื่อให้มันเร็วดีกว่านะครับอุ้ยตรงนี้มาคุ้มเลยนี่หว่า โอ้ยโอ้ย ลองดูดิว่ามันบวกเยอะไหม เชี่ยเท่าไหร่วะบวกสามเฮ้ยพี่เอาเรื่องนะใช้เงินเยอะเท่าไหร่สองร้อย สักตัวหนึ่ง เอ้ยมหากาพย์ดวงดีนะได้ระดับดีมาเลยขออนุญาตโดดก่อนนะครับอูทีละสี่สิบได้อยู่แรงถือว่าแรงแรงเลยเยโฮสามารถ evolution ได้นะครับโอเค เฮ้ยอะไรวะอ๋อโอ้ยความแรงคล้ายๆกันกับตรงนู้นเลยนะครับ นี่ทุกคนผมเจอจุดตรงนี้ด้วยนะครับมันสามารถมาผมไม่แน่ใจว่ามันซื้อของได้ไหมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะซื้อได้นะครับนี่เห็นปะคือไม่พอไงมันมาซื้อตรงนี้ได้เว้ยทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมว่าจะเก็บตังค์ฟาร์มแล้วเก็บตังค์นะเออแล้วก็จะมาซื้อให้ทุกคนได้ดูนะครับคลิปนี้มีภารกิจว่ะเนี่ยภารกิจซื้อของพวกนี้ทั้งหมดเลยอะถือว่าโหดนะทุกคนเอาเว้ยอาจจะไปฟาร์มก่อนละเดี๋ยวโดดรอเลยเดี๋ยวโดดรอเดี๋ยวโดดรอ เอาละเดี๋ยวเจอกัน มาแล้วมาแล้วทุกคนผมกลับมาละผมได้ซื้อตรงนี้ไปแล้วนะครับนี่นี่อันเนี้ยซื้อไปแล้วนะครับแล้วพวกนี้มันยังทำไม่ค่อยได้เพราะว่ามันค่อนข้างค่อนข้างนานครับเอออืมนานเกินเดี๋ยวผมมาทำของผมเองคนเดียวดีกว่านะขออนุญาตไปฟาร์มเงินในโลกเก่าดีกว่านะครับได้มาเยอะแล้วเพราะเหมือนสัตว์เลี้ยงอันเนี้ยมันจะใช้ในโลกเก่าได้ว้าวเป็นไงเราไอ้ดองสัตว์เลี้ยงพี่ไม่มีเหมือนใครอ่ะโอ้โหนี่ไงโลกโลกเก่าผมก็ยังโหดอยู่นะครับโอ้โหทีละสามล้านก็ใช้ได้อยู่ไหนลองโดดดิสองแสนนี่ไปโดดมองไหนดีอะสองแสนแปดนี่โดดได้ตรงนี้ด้วยหรอเดี๋ยวโดดให้ดูไอ้น้องละหมื่นนี่แหละที่ผมต้องการโลกนู้นไว้สำหรับฟาร์มแบบว่าโหดๆเลยเดือดๆเลยนะครับโอ้สนุกอย่างงี้บายแล้วโชว์ให้ดูเอาถึงสองล้านสามล้านไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรไหมนะ เฮ้ย spin ไป spin โง่ๆไป ค่าเวลา spin รอได้ยี่สิบห้ามาล้านหนึ่งยังล้านละเดี๋ยวล้านฮิตมีเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวดูพี่น้องโลกนู้นพี่ก็โหดอยู่แต่โลกนี้พี่ก็ยังไม่โหดเท่าไหร่นักไงเดี๋ยวพี่จะมาเดือดตรงนี้ด้วย โลกที่แล้วผมซื้อรองเท้าสุดไปแล้วนะครับอืม รองเท้าผมเอาสุดเลยไงรองเท้าเอาสุดเลยสำหรับใครที่ไม่รู้ก็นะผมเอาสุดเลยนะครับโอ้ยครบยังวะเฮ้ยอยู่ๆก็มีเงินสี่ล้านเนาะล้านแปดอันนี้ทีละหมื่นมันก็ยังไม่มีนะสัตว์เลี้ยงอันไหนที่แบบเยอะๆมันต้องไปทีเลียนเมื่อกี้เออเดี๋ยวผมไปฟาร์มตรงนู้นให้ได้ทีเลียนก่อนกลับมาโลกหนึ่งเฉยๆกลับมาโชว์เด็กอันดับหนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้วแบบว่านี่ไงเดี๋ยวพี่เอาบ้างไงน้องอันดับหนึ่งเหรอจ๊ะโอ้โหเป็นไงเข้าใจยังทำให้มันตัวเลขให้มันดู impossible ไปงั้นแหละไม่มีใครรู้เทคนิคที่ผมไปทำมาหรอกถึงมีคนรู้แม่งก็ไม่ได้ลงคลิปให้คนดูเพราะไม่มีใครเล่นในเกมนี้เป็นไงพี่ไม่ได้ให้ดูละเนี่ยแล้วพี่โหดไปเลยน้องเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งตอนที่ผมไปเอาอันนั้นนะอืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสามล้านยังสามล้านกว่าแล้วเดี๋ยวเอาถึงสามล้านเดี๋ยวผมไปอีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่มีใครโหดกว่าผมแล้วหรอฟาร์มใหม่เลยน้องอีกยาวบอรหัสอ๋ออันนี้พี่มาโหดอยู่แล้วไงสัตว์เลี้ยงพี่ก็ไม่เหมือนใครเห็นไหมดูดิ <laughs> ซื้อจากโลกนู้นได้ด้วยวะโคตรแจ่มอ่ะโอ้ยซื้อได้เยอะเลยคูณเงินคูณเงินคูณเงินเว้ยคูณสามอ่ะมันหมดพอดีดูซิว่าถ้าเกิดผมกระโดดไปเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่อาจจะร้ายอาจจะร้ายโอ้โหไม่เท่าไหร่ที่ผมได้มาเยอะกว่าเยอะเดี๋ยวลองฟาร์มเงินดูดิโดดอัตโนมัติปูโอ้โหโอ้โหโคตรไกลอะเหนือจัดมาเหนือจัดตรงนี้ผมสบายนะอันนี้เออทุกคนผมลืมผมลืมเลยมันมีนี่รองเท้ารองเท้าเอานี่ใส่แล้วเออรองเท้าอันเนี้ยได้มาจากโลกกันนะเหมือนกันผมไปซื้อมาคูณหกคูณหกตอนนี้มันมีคนเกินผมไปแล้วสองร้อยกว่าล้านโอ้โหสองร้อยกว่าเอ็มไปไม่ได้เลยสู้ไม่ไหวทำอะไรต่อทีวะเนี่ยกูเอ้ยได้ไปแล้วเหรออ๋อถ้าเกิดจะไปโลกต่อไปคือใช้เงินร้อยล้านไม่เอาดีกว่าซื้อรองเท้าให้หมดเลยมาคนรวยอย่างนี้เองเนาะโอ้โหรวยแล้วเหมาทุกอย่างเลยรวยจัดนะครับอันนี้ก็คือรองเท้าซื้อมาทุกอันแล้วนะครับโลกหนึ่งโลกสองเออก็ยังไม่สุดเท่ากับรองเท้าช็อกโกแลตที่ผมไปได้มานะครับโอ้โหได้ทียี่สิบตัวไปก่อนโอ้ยผมคิดว่านะตอนนี้นะอยากไปโลกสองขออนุญาตเปลี่ยนตัวก่อนนี่โลกสองไปโลกสองไปโลกสองเนี่ยใช้เงินเป็นคนมันรวยมันดีจริงๆเลยว่ะโลกสองไปได้นิดเดียวอ๋อมันก็จะเท่ากับโลกที่หนึ่งที่เราทำได้ที่แบบว่าโหดๆอย่างนั้นนะแต่ว่ามันเหมือนแบบต่อให้เราไปอีกว่าอ๋อโอเคเข้าใจละแสนหนึ่งโอ้บวกทีละแสนโลกสองมันดีอย่างนี้เองเนาะได้เยอะเลยเนี่ยมาถึงสิบล้านไปจะได้จบคลิปแบบสวยๆเลยไปเดี๋ยวนั่งรอจนถึงสิบล้านเลยทุกคนมาสิบล้านแล้วทุกคนเมื่อกี้แอบมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งอยู่ตรงนี้สักเล็กน้อยนะทำลายสถิติเดิมนี่กลายเป็นทำได้สิบเอ็ดล้านแล้วนะครับอ๋อมันทำได้ตามอันนี้เลยนะครับแบบมีเยอะก็จะไปได้เยอะขึ้นตามความรู้อ๋อพวกนั้นมันมีเป็นแบบ billion เลยสินะกำลังอ่ะอื ม อย่างนั้นนี่เอง อ่ะ แค่นี้ดีกว่านะครับทุกคน นานละ เออ เอาเอาเอาเดี๋ยวมาสุ่มโชว์แล้วกันนะ เออ ได้อันนี้มาหนึ่งอัน แต่คงไม่เยอะมั้ง เห็นไหมไม่ค่อยเยอะ อันนี้ที่ผมซื้อมาเยอะกว่า โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วย บ๊ายบาย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's